แย่แล้วโดนลุม โลจะแตกยังวะ โอ้โหเหี้ยส้มแล้ว ค่อยๆขึ้นมาค่อยๆขึ้น
ไปเรื่อย ไม่เชื่อ
go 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 go
ไม่เคยอยู่ที่เก่า
เอ้ยเจอทางต่อแล้วนี่ไงโอ้ย
เนี่ย
โอ้ยเกือบไปละ
แล้วอยู่คนเดียวอ่ะ
ตอนนี้ก็อยู่คนเดียวอ่ะรอ
แป๊บนึงเดี๋ยวไปรับเย้ยเจอแต่พวกนี้เต็มเลย
รอ เอา สาวไว้ได้ไง
ปัง
อุ้ยเชี่ยมดไอ้สัตว์ มดขึ้นมาม่ากูจบแล้วกูจะกินมาม่าสักหน่อย
อร่อยเลยพี่
มดไว้เนี่ย
ใช่อ่ะ
เอาบล็อกต่อไปเลย
เรากำลังดี หัวแตกอ่ะ
พี่ดวงดีไหมเนี่ยพี่ได้หัว Wither มาหัวแล้วเนี่ยเลย
ผมได้หัวเดียวเอง
พี่พี่การรู้จริงเหรอ โอ้ยมด กับคลาดมันไม่ได้กัดนะใส่ตัวพี่รู้สึกหงุดหงิด
มันเสียว
บาป
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
หน้าพี่เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย โอ้ยเยอะมาก
พี่ช่วยพี่ช่วยผมให้ ในที่ไว้หนึ่งอันครับได้กับวิเตอร์สามหัว ใช่ป่ะช่วย
ปีเทอร์มัน
ไปไปไป
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย มาแน่เลย
เจ๋แบบนี้เล็ก
แย่แล้วโอ้ย ไม่นะมันเป็นไฮด้ามันกระจายตัวแล้ว
จะบอกว่า
ตายแน่ๆเลย
อืมสร้างแล้วก็จุดไฟไว้ด้วยนะ
โอ้ย
แล้วแล้วค่อยตายครับ
เดี๋ยว
แล้วค่อยตายกับบ้าน ขี้เกียจสร้างแล้ว
อุ๊ย
ไม่ต้องมาสร้างไม่สร้างคนเดียว
เต็มที่อ่ะเรามาเต็มที่เลย
เนี่ย
โอ้ย
นั่นมุกหรือเปลือกไข่
มันคือลูกนิมิต
<chuckles> เฮ้ยเนี่ย มันต้องเปลือกไข่ไม่เหรอ มั่วแล้วอ้อมมั่ว
ลูกนิมิต
อ้อมมั่วมันต้องเปลือกไข่
ลูกนิมิตบ้านเราไม่ได้ลูกนิมิตอะ
มันต้องเปลือกไข่อะ
ลูกนิมิต
ใช่เหรอ
ใช่แต่ว่าเรามันเล่นอย่างนั้นนะ มีประตูอยู่กลางทะเลด้วยอ่ะ
ประตูกลางทะเล
อ๋อประตู Nether เหรอ
ใช่
ตัวที่พี่จะสร้างสร้างไปเจอเองเลยเท่าไหร่วะ ผมมานั่งคิดอีกแล้ว
ว้ายลาวาแดงโอ้โห น่ากลัว โอ้ย <laughs> นี่ก็เป็นทริปในการไป Nether ของเราครับผม ตายซ้ำตายซากเหลือเกิน ตายไปตั้ง สี่ห้ารอบทุกคน ก็ค่อนข้างจะท้อแท้อยู่เหมือนกัน ก็มีเพื่อนๆไปด้วยประมาณ สองสาม คนก็ล้มหายตายจากกันไปหมดแล้ว ล้อเล่นครับ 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 โอเค คลิปนี้ก็ไม่เพียงเท่านี้ครับผม ใครชอบก็อย่าลืมช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเลยครับผม ที่สำคัญก็ลืมกดกระดิ่งนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของช่องเรานะครับผม แล้วก็อาจจะมีแบบ live stream นิดหน่อยนะครับผม แต่ว่าทำนู่นทำนี่ทำนั่นสร้างสดให้ดูก็ได้นะครับผม แต่ว่าก็ต้องรอก่อนนะครับผม coming soon นะครับผม เร็วๆนี้อาจจะมี stream นะครับผม โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ